온슈카이 다가온 슈카다 어머어 온슈카이 다가온 슈카다 어머어.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับแม่ค้าแม่ขายเนาะหรือว่าคนที่ชอบสตรีมเกมผ่าน Facebook นะคะ สามารถที่จะทำตามขั้นตอนนี้กันได้เลยนะคะ ด้วยการเพิ่มยอดคนดูนั่นเอง จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะ จากนั้นให้เลือกเว็บแรกไปเลยนะคะ มันก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกเนาะก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เราเมคขึ้นมาเองได้เนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานในบัญชี Google ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วเนาะก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ อ่ะเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดนะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้เนาะ เลือกหมวดหมู่ของเราหาเป็นเพิ่มคนดูสตรีมไลฟ์สดได้เลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะ เราเลือกเป็น เอส หนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วให้เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลย อ่ะเมื่อเลือกครบมาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ กลับไป Copy Link สตรีมไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะคะ เอาเป็นอันนี้เนาะ นี่ยอดคนดูของเราอยู่ที่ หกสิบหก นะคะ ประมาณ หกสิบ กว่าๆนอกจากนั้นเราให้ Copy ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะให้นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ สอง นาทีนะ ค่าใช้จ่ายแค่ เก้า บาทเองต่อยอด หนึ่งร้อย นะคะ จากนั้นให้กดส่งนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็สามารถทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราสอนกันไปได้เลยนะคะ และสำหรับสมาชิกใหม่คือเพิ่งเข้ามาใช้งาน เรามาเติมเงินกันก่อนเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารนะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยและนี่เมื่อเราใส่ยอดเงินและ Enter เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ Code มาให้แบบนี้นะ สามารถที่จะสแกนจ่ายได้ทุกธนาคารกันเลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางซองอั่งเปา Wallet นั่นเอง เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะ ให้ทุกคนทำตามขั้นตอนที่เขาสอนกันได้เลย แล้วก็ Copy ลิงก์ที่เราได้มานะคะ มาที่หน้า ตัวช่วยเหลือตรงนี้เนาะ เลือกหัวเรื่องของเราเป็นการชำระเงินนะคะ เลือกการชำระเงินเป็นซองอั่งเปา ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการนะตามด้วยลิงก์ที่เราใช้ที่เราได้มาจากแอปนะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็กดส่งตัวได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับหรือคอยช่วยเคลียร์ออเดอร์ให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ตรงตัวช่วยเหลือนะคะ สามารถที่จะสามารถที่จะ เร่งออเดอร์ของตนเองก็ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่แค่ เลือกหัวเรื่องของเรานำเลขของเรามาใส่นะคะ แล้วก็เลือกคำขอได้เลยนะ แค่นั้นเองนะคะ บริการต่างๆของทางเว็บนะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ Discord Telegram นะคะ ก็จะมีให้หมดเลย มีราคาต่อยอด หนึ่งพัน มีคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด เวลาเฉลี่ยเขาก็จะมีแจ้งให้ด้วยเนาะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครอยากเช็คออเดอร์ตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลย ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ อ่ะอันสุดท้ายแล้วนะคะ การแนะนำเพื่อนเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะ แล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะ คุณก็จะได้รับค่าคอมถึงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะ และนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะคะ ลองเข้ามาใช้งานดูกันได้เลยนะคะ เป็นเว็บที่ ใช้งานค่อนข้างง่ายด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูนะ ว่าตอนนี้นะคะ ยอดไลฟ์สดของเราเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ จากเมื่อกี้แค่ หกสิบ กว่าเนาะ ตอนนี้ยอดไลฟ์สดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้า คนแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดรออีกนิดก็น่าจะครบตามที่เราต้องการเนาะ แต่นี้ก็ถือว่ายอดขึ้นเยอะแล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ